สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มี Toyota HILUX Revo นะคะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็น รีโว่ แคป ค่ะพี่ๆ ปี 2016 นะคะ ปี 2016 จ้า ราคาเพียง 248,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ได้ รีโว่ แคป เปิดแคปได้ไปใช้งานเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะพี่ๆค่ะ เครื่อง 2004 ค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆจ้ะพี่ๆ นี่ จะมีไอ้หลังคามาด้วยนะคะ มุมจากท้ายๆนะคะ สีสันจะมีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ เนื่องจากเป็นสีเดิมค่ะ มียางอะไหล่พร้อมค่ะ ข้างล่างสวยๆค่ะพี่ๆ ข้างล่างสวยๆ นี่ รถมือเดียวนะคะ พี่ๆค่ะ มือเดียวป้ายแดงเลย เสียงเครื่องบิน คัสซีงามๆเลยจ้ะพี่ๆจ้ะ ยางปี 24 นะคะ ยางปี 2024 ค่ะพี่ๆ รถบ้านพร้อมใช้งานนะคะ ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะ นี่ มีรอยประมาณนี้ค่ะพี่ๆ รอยบุ๋ม โฟกัส มันบ่โฟกัสให้หนู นี่จ้ารอยแบบนี้จ้ะ อยู่ฝั่งนี้มี2อัน เราไปชมภายในกันเลย ภายในสีดำนะคะพี่ๆ เบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าสีดำ คอนโซลสวยๆเลยจ้ะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะนี่ แอร์แบ็กคู่ เกียร์ธรรมดาค่ะพี่ๆค่ะ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะจ๊ะ แอร์เย็นค่ะพี่ๆแอร์เย็นฉ่ำเบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะผ้า ดูมุมกว้างๆ นี่เปิดแคปได้แบบนี้ค่ะ แผงประตูก็สวยๆ อันนี้เบาะใส่ใหม่ให้เลยค่ะ บนเพดานก็สวยๆสะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆค่ะ แผงประตูงามๆเลยจ้า เราไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะคะ นี่ สีเขาจะมีริ้วรอยหน่อยนะคะ เนื่องจากเป็นสีเดิมโรงงานเลย ป้องแต่งป้องแต่ง แผงประตูฝั่งซ้ายจ้ะ นี่เปิดประตูได้กว้างๆแบบนี้เลย ภายในสะอาดสะอ้านจ้ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ สวยๆเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะพี่ๆค่ะ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ รถบ้านค่ะพี่ๆ นี่ฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะนะคะ เพจจ้า เพจปี 2016 นะคะพี่ๆค่ะ รถคันนี้ปี 2016 ค่ะ คานสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ฝั่งนี้ L โฟกัส ฝั่งนี้ R จ้า ฝั่งขวาค่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทแล้วก็มาดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะได้ฟังเสียงเครื่อง 248 เท่านั้นนะคะพี่ๆ 248 ได้ รีโว่แคป เปิดแคปได้ ไปใช้งานกันเลย สตาร์ทนะคะ สตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ค่ะพี่ๆโอเค ติดแล้ว ไปดูกัน ห้องเครื่องสวยๆ เครื่องนิ่มๆค่ะพี่ๆ ทาสีไม่ขาดนะคะ สวยๆเดิมๆเลย ดึงไหมแต่ เดี๋ยวก็ลง ไปดูข้างหลังกันดีกว่า แอร์เย็นฉ่ำนะคะพี่ๆขา แอร์เป็นปรับแมนนวลค่ะ ปรับระดับได้ปึ๊บปึ๊บ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะคะพี่ๆค่ะ กระจกมือหมุนจ้า ไปดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังเขาใส่หลังคามาแบบนี้นะคะ กันฝน ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ค่ะ ไม่มีปัญหา นี่เดิมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ โฟกัสให้น้องหน่อยเจอ สวยๆเดิมๆจ้ะพี่ๆ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็มาดูรถทดลองขับได้นะคะ พี่ๆค่ะ อยู่กรุงเทพมหานคร เขตหลักสี่ค่ะพี่ๆหนูอยู่เขตหลักสี่นะคะ คันนี้ 248,000 บาทนะคะ 248,000 บาท รีโวปี 2016 ค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ พี่ๆค่ะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเบอร์ 0917976202 นะคะ 0917976202 ค่ะ ราคา 248,000 หนูขายสดเท่านั้นนะคะ พี่ๆขา ต้องขออภัยพี่ๆที่อยากจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ วันนี้มีโทรเข้ามาสอบถามเยอะเลย หนูขายสดอย่างเดียวค่ะพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะคะพี่ๆค่ะ จะติก็ได้จะชมก็ดีค่ะพี่ๆ ขอบพระคุณมากค่ะ